สวัสดีครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้มีโอกาส มาถ่ายทำคลิป ที่จังหวัดนครพนม งานไหลเรือไฟครับ ก็จะเป็นงานประจำปีนะฮะมีทุกปี ในวันออกพรรษา ก็จะมีการ จัดการ ละเล่นในช่วงกลางวันนะฮะ มีการ ให้อำเภอต่างๆ โดยเฉพาะวันนี้นะฮะมีอำเภอต่างๆมาแข่ง คนนะฮะคนพายเรือไม่ใช่พายเรือฮะคนต่อตัวกันเหมือนเรือ ซึ่งก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ นี่ก็คือ กองเชียร์ ที่มาสร้างความ บันเทิงให้กับ ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ปีนี้ก็จะ อาจจะไม่คึกคืนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังเป็นช่วงที่ระมัดระวังเฝ้า ติดตามกันอยู่นะครับเรื่องโควิดนะครับก็ ผู้ชมก็อาจจะยัง ไม่กล้าที่จะออกมา ท่องเที่ยวกันตามปกติสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือบรรยากาศภายในลำน้ำโขง งานครั้งนี้ก็จะมี ท่านผู้ว่าจังหวัดนครพนม มาเป็นประธานเปิดนะครับแล้วก็ มาร่วม ฟ้อนรำ กับ FC ที่มาเชียร์นะครับ เนี่ยครับ มองไกลๆบางครั้งเราก็คิดว่าเป็นเรือพายนะครับจริงๆไม่ใช่นะเป็นคนที่ต่อแถวกันนะฮะ แล้วก็ว่ายน้ำ ให้เป็น ดูไกลๆคือรูปร่างเรือนะครับ ผู้ชมก็อาจจะบางตานะฮะ แต่กลางคืนนี่คนเยอะนะครับกลางคืนเมื่อคืนคืนที่แล้วนะก็คนเยอะครับ งานก็จะจัด หลายวันอยู่นะครับ21 22 19 20 21 22 23เหมือนเรือนะครับแต่ไม่ใช่เรือ การแข่งขันประเภทนี้ก็คือต้องใช้ความสามัคคีนะครับ ว่าโดยพร้อมเพรียงกันนะไปต่อตัวกันนะไม่ให้หลุดนะครับ ถ้าหลุดแล้วก็อาจจะเสียรูปขบวนได้นะครับ อีกฝั่ง ด้าน ภูเขาอีกด้านหนึ่งนั้นก็คือ ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ก็คือจะมีเรือ ที่คอยช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ที่ว่าย น้ำไม่ไหว แล้วก็จะมีชุดป้องกันภัย เน้นย้ำนะครับทุก คนที่เขาลงไปว่ายนะครับก็ใส่ชูชีพนะครับ ใส่ชูชีพทุกคน เพราะน้ำนี่จะลึกมาก แล้วด้านล่างก็จะไหลแรงพอสมควรนะครับ น้ำด้านล่าง พี่น้องสองฝั่งไทยลาวครับฝั่งด้านนี้ร่มด้านนี้ก็คือฝั่งไทยเราฝั่งด้าน ไกลๆลิบลับนู่นมีทิวเขาก็คือฝั่งสปป.ลาวนะครับ ว่ายก็ต้องเอาขา เกี่ยวกันไว้นะครับเกี่ยวกัน เอาเกี่ยวไปอีก คนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เกี่ยวกันไว้ก็จะไม่เป็นรูปขบวนนะครับก็จะ ไม่เป็นแถว
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็ได้ผลอย่างเป็นทางการครับ ก็นะครับ ตัดสินด้วยสายตานะ
ถ้าวันที่
ตัดสิน
ไม่มีกิจกรรมหรืองานประเพณี
ด้วยสายตาน่าจะเป็น5-0นะครับ
ลำน้ำโขงก็น่าจะเป็น ลำน้ำอีกสายหนึ่งที่เงียบสงบนะครับ เป็นแม่น้ำที่กว้างแล้วก็ มองดูจะราบเรียบนะครับผิวน้ำ แต่จริงๆแล้วน้ำไหลแรงนะครับ นั่นก็คือเรือสำราญ พาท่องลำน้ำโขงสองฟากฝั่งไทยลาว
นะครับตอนนี้ที่
บรรยากาศยามเช้าและยามเย็นนี่จะสวยงามมากเลยนะครับ
นะครับ ของสนามที่2นะครับก็ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกก็ได้รับ ที่2นะครับก็เดชะสุภชัยโพสุก็ถึงรายการก็คือทีมจาก UAE นะครับทีมจาก UAE นะครับ
ใครที่ ต้องการจะมาเที่ยวชมนะครับมีทุกปีนะครับ วันออกพรรษานะครับจับจอง โรงแรมกันได้นะครับการเดินทางไปมาสะดวกครับ ใช้ก็ ตอนนี้เส้นทางสะดวกสบายนะครับ
ซึ่งประกาศให้นะครับระหว่าง
จากกรุงเทพก็น่าจะมาขอนแก่น
เราเห็น
เข้าขอนแก่นมา
ดูนะครับ
กาฬสินธุ์
อยู่ตอนนี้นะครับกำลัง
เข้า สกลนครมานครพนมเส้นนี้ก็น่าจะใกล้นะครับถ้ารถส่วนตัวนะครับ
วันนี้ทีมหน้าเหมา แต่รับเหมาให้
ถ้าสนใจที่จะเที่ยวชมนะครับก็ วันออกพรรษานะครับ ของทุกปี โรงแรม ไม่ต้องกลัวเต็มครับมีเยอะรีสอร์ทครับ
แนภาสว่าง
ลำน้ำ
เมื่อยามแสงจันทร์มาส่อง
โขงครับ ลำน้ำโขงที่กว้างใหญ่ กับเรือสำราญ
ถึงแพรวพราว
ด้านหลัง background นั่นก็เป็นภูเขาฝั่งลาว เขาหินลาวนะครับ
ดาวแสงสวยแก้วดวงเอกเกี้ยวมา
สวยงามมาก
จนจะทำไรยา
อากาศเย็นสบายครับแต่ช่วงกลางวันนี่จะร้อนหน่อยฮะ
เขียวสดชมพูที่สดงามสุดหูสุดตา
ยังไงก็อย่าลืม ติดตามเป็นกำลังใจ กันทุกๆคลิปนะครับ ซอกแซกอีหลีนะครับ ขออนุญาตจบ คลิป งาน ประเพณีไหลเรือไฟปี 2564 ของจังหวัดนครพนม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ